นิวพอร์ตเป็นไงบ้างเอ่ย
โอเคนะครับ ก็เอ่อเล่นตามแผนนะวันนี้มีพัดลมเยอะเลยครับ
อะไรที่มันแตกต่างจากสองวันแรก
เอ่อผมว่าน่าจะเป็น ผมเล่นตามแผนมากกว่าครับเล่นกลางกรีนแล้วก็พอดีมันพัดลมลมเยอะนิดนึง
อืม
ครับ
แล้วสองวันแรกอะ
สองวันแรกเหมือนกับเล่นล่าธงมากกว่า
อืมอืม
ครับวันนี้ก็เลยมาเล่นฉลาดนิดนึง
อืมคือถ้าบอกว่าวันนี้แผนของวันนี้กับสองวันแรกเนี่ยแตกต่างกัน
แตกต่างกันครับครับวันนี้ก็คือ เล่นให้เข้าไปกลางกรีนแล้วก็ถ้ามันใกล้ธงมันก็ใกล้แล้วก็ถ้าพัดลมก็โอเค
อืม
ครับเพราะพอดีมันก็พัดลมเยอะ
อืม
ครับ
สามวันแล้วเราโอเคกับตัวเองขนาดไหน
โอเคนะครับพอใจมากเลยครับสนามนี้มันก็ค่อนข้างยาก พอใจกับสกอร์ครับ
แล้วรอบสุดท้ายเราคิดว่าปัจจัย อะไรที่สำคัญที่สุดกับการเล่นรอบสุดท้าย
ใช่ครับก็เล่นเหมือนเดิมกลางกรีนถ้าพัดลมมันก็ลงถ้าไม่ลงก็ไม่เป็นไรครับ ไปต่อ
อืม
ครับ